สืบสานภูมิปัญญาไทย ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่คุณภาพผู้เรียน และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 131 หมู่ 5 บ้านเหล่าพัฒนา ตำบลเหล่าพัฒนา อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่ คือ หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 9 มีนักเรียนในปีการศึกษา 2567 จำนวนทั้งสิ้น 160 คน เป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา 127 คน และนักเรียนระดับชั้นประถมวัย จำนวน 33 คน เป็นนักเรียนนอกเขตบริการจำนวน 39 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน โดยการนำของนายพจนาถ แดงพิบูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา ดำรงตำแหน่งในโรงเรียนแห่งนี้เป็นระยะเวลา 9 เดือน และดำเนินงานเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จขององค์กร โดยใช้รูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเชิงระบบ หนองโดกโมเดล ประกอบด้วย N Network ส่งเสริมการสร้างเครือข่ายในการทำงาน H Happily ทำงานอย่างมีความสุข สนุกกับการเรียนการสอน O Organization เป็นองค์กรคุณธรรม สร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง N Needs การประเมินความจำเป็นในการพัฒนาหรือปรับปรุงให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง G Growth เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เจริญก้าวหน้า D Development พัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่องให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ O Observant มีความเอาใจใส่ และ K Knowledge แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผลจากการดำเนินงานทำให้โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา สามารถขับเคลื่อนการบริหารจัดการการศึกษาให้บรรลุตามเป้าหมายได้ จึงได้สรุปวิธีการดำเนินงานและผลการดำเนินงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดเป็นรายด้าน ดังนี้ การประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2565 มีมาตรฐานและประเด็นพิจารณา ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม นักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา มีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ มีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ ส่งผลให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ประเภทกีฬาฟุตบอลอนุบาล ปีการศึกษา 2565 และรางวัลชนะเลิศการเล่านิทาน ระดับกลุ่มเครือข่าย ปีการศึกษา 2565 มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา ได้บริหารและจัดการหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โดยมีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน เน้นผู้เรียนผ่านการเล่น จัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน ส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ จัดสภาพแวดล้อม และสื่อ เพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและเพียงพอ ให้บริการสื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ มีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา มีการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุล มีการจัดทำหลักสูตรประถมวัย และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เล่นและปฏิบัติอย่างมีความสุข ส่งผลต่อพัฒนาการของเด็ก ให้เด็กมีการปรับตัวสู่การเชื่อมโยงในชั้นเรียนได้อย่างเหมาะสม ครูมีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กที่หลากหลาย จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย เช่น กิจกรรมเคารพธงชาติ กิจกรรมกายบริหารประกอบเพลง เคลื่อนไหวและจังหวะ เต้นประกอบเพลง กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมกีฬาสี เป็นต้น นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมเกี่ยวกับกิริยามารยาทให้กับเด็ก เช่น การไหว้ การขอบคุณ การขอโทษ พร้อมทั้งส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากกกที่เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา มีการประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง และนำผลการประเมินพัฒนาการไปใช้ในการปรับปรุงการจัดประสบการณ์ และพัฒนาเด็กให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่สถานศึกษากำหนดขึ้น มาตรฐานด้านที่ 1 คุณภาพนักเรียน ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา จัดกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเอง คิดเป็น ทำเป็น ได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย จัดแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม โดยสอดแทรกในกระบวนการการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 สูงกว่าระดับประเทศ และมีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 จำนวน 3 คน ในปีการศึกษา 2566 มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT สูงกว่าระดับประเทศ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ในปีการศึกษา 2560 ถึง 2566 สูงกว่าระดับชาติติดต่อกันมาเป็นเวลา 7 ปี และมีผลคะแนนเฉลี่ย O-NET ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ปีการศึกษา 2566 เป็นลำดับที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 นักเรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัยบอร์ดทั่วไป ระดับประถมศึกษา รายการการแข่งขันทักษะวิชาการด้านหุ่นยนต์และอากาศยานไร้คนขับ ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี 2567 รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 และรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 พร้อมทั้งมีการส่งเสริมความรู้ ทักษะพื้นฐานด้านอาชีพ ให้แก่ผู้เรียน เพื่อสร้างความภูมิใจในท้องถิ่น และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากกก ซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าของชุมชน โดยการถ่ายทอดความรู้จากแม่ครูภูมิปัญญาในท้องถิ่นที่มีความรู้ ความสามารถ และมีชื่อเสียงระดับสากล ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียน ทำให้ในปี 2566 นิตยสาร Vogue Thailand และนิตยสาร Vogue Korea ฉบับเดือนสิงหาคม ปี 2566 ได้นำเอาเรื่องราวของภูมิปัญญาในชุมชนเหล่าพัฒนา ถ่ายทอดลงในนิตยสารเพื่อประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วโลกได้รับรู้และรับชม ด้านที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนามีหลักสูตรที่ครอบคลุม สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น และมีการบริหารหลักสูตร งานบริหารเพื่อดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้ครอบคลุมหลักสูตรแกนกลางของกระทรวง และให้ทันสถานการณ์ ตามวิถีการเรียนรู้แนวใหม่ เพิ่มโอกาสและทางเลือกในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เช่น การเรียนระบบออนไลน์ ดิจิทัลแพลตฟอร์มอื่น ๆ เน้นการจัดกระบวนการการเรียนรู้แบบ Active Learning ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำที่เป็นระบบ ขั้นตอน โดยใช้กระบวนการการวิจัยเพื่อพัฒนา ซึ่งโรงเรียนได้นำนวัตกรรมการบริหารจัดการการเรียนรู้เชิงระบบ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยนวัตกรรม Grid Model จากการบริหารงานทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับประเทศ รางวัลสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice และผู้บริหารได้รับรางวัลคุรุสดุดี รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศ และได้เลื่อนวิทยฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนาได้นำนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเชิงระบบ หนองโดกโมเดล ภายใต้การบริหารงานของนายพจนาถ แดงพิบูลย์ มาใช้ในการบริหารโรงเรียน ผลงานที่ปรากฏได้แก่ ชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัยทั่วไป ระดับประถมศึกษา รายการการแข่งขันทักษะวิชาการหุ่นยนต์และอากาศยานไร้คนขับ ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี 2567 นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น โครงการสหกรณ์โรงเรียน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง งานหัตถกรรมจากกบ การเลี้ยงกบ การปลูกผักสวนครัว มีห้องเรียนคุณภาพที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อและเทคโนโลยีให้ทันสมัย และเพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำสูง มีความรู้ ความสามารถ มีวิสัยทัศน์เป็นแบบอย่าง ทั้งการครองตน ครองคน และครองงาน ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารได้อย่างเหมาะสม ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ด้านที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และการวัดประเมินผลการเรียนรู้ และนำผลการประเมินไปใช้อย่างเป็นระบบ โดยใช้นวัตกรรมการสอนของครูเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้แก่ 1. นวัตกรรม iUSE Model รายวิชาภาษาอังกฤษ 2. นวัตกรรม STCL วารีโมเดล รายวิชาภาษาไทย 3. นวัตกรรม Plus Model รายวิชาคณิตศาสตร์ และ 4. นวัตกรรม 2PDA Model รายวิชาวิทยาศาสตร์ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET สูงกว่าระดับประเทศ ทำให้ครูได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนระดับชาติ รางวัลคุรุสดุดี รางวัลครูผู้สอนประถมศึกษาระดับดีเยี่ยม ด้านการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ MOE Awards ของสำนักงานศึกษาธิการภาค 11 ประจำปีงบประมาณ 2565 รางวัลครูผู้ฝึกสอนเหรียญทองกิจกรรมเล่านิทาน ป.1 ถึง ป.6 ระดับชาติ รางวัลครูผู้ฝึกสอนชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัยบอร์ดทั่วไป ระดับประถมศึกษา รายการแข่งขันทักษะวิชาการด้านหุ่นยนต์และอากาศยานไร้คนขับ ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี 2567 และรางวัลครูดีในดวงใจ ผลจากการดำเนินงานทำให้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ทำให้นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรต่างๆ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เกิดความภาคภูมิใจ และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต 2 มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กร สู่ความเป็นเลิศ ด้วยการบริหารจัดการการศึกษาแบบมีส่วนร่วม อย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์โดยการใช้นวัตกรรมเป็นฐาน เพื่อพัฒนาครู นักเรียน และโรงเรียน ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่คุณภาพผู้เรียน และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนาขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ชื่องามสมของเราเหล่าพัฒนา